เป็นเป้าระยะ สี่สิบแปด เมตรนะครับ เม็ดยาแอนตาซิน สาม เม็ด แล้วก็เม็ดยาพารา สาม เม็ดนะครับ ยิงเลยนะครับ มนเลยดี มนเลยดี บังจอนะครับ ไปเลยไปไปบังจอ ขวางลูกปืน ไปเลย สักครู่นะครับมนฤดีมาบังบังวิถีกระสุนนะครับ ไปเลย โอเคครับ เม็ดยาแอนตาซิน สามนัดสามแต้มนะครับ เล็กลงไปอีกเม็ดยาพารานะครับ พลาดครับ ฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับ อ่า ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้แม่นมากครับ พลาดไปนัดเดียวนะครับ ยาเม็ดพาราเซตามอล เจ็ดนัดหกแต้มครับ โอเคครับเดี๋ยว ก่อนที่จะเจอ คลิป ยิงร้อยเมตร ไปเจอคลิป ยิงระยะ เจ็ดสิบเมตรก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำกลุ่มกระสุนให้ดู ว่า ปืนกระบอกเนี้ย เอฟ เอ็กซ์ สวีเดนนะครับ กลุ่มกระสุนที่ระยะเจ็ดสิบเมตร จะสวยแค่ไหนนะครับ กลุ่มร้อยเมตรเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับ ลำยาวแค่ หกร้อยมิลนะครับหกสิบเซนติเมตรหกร้อยมิลลิเมตรนะครับ หรือว่ายี่สิบสี่นิ้วนะครับ ลม ตั้งเล็กไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาร์นะครับก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย พี เอส ไอ นะครับประมาณนี้นะ โอเคครับ เป็น เป็นกระสุน ฝาดำนะครับ ที่มี เขียนว่า Jumbo Heavy นี่คือฝาดำนะครับถ้าจัมโบ้ธรรมดาไม่มี Heavy จะเป็นฝาแดงนะครับแล้วก็ เรียกว่าน้ำหนักของกระสุนเนี่ยตัวนี้ สิบแปดจุดหนึ่งสาม นะครับตัวนี้จะเป็นกระสุน ที่หนักกว่านะครับ เสถียรมากนะครับ โอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ เป็ดนักล่ามายิง เม็ดยาพารากับยาแอนตาซินให้ดูนะครับ คลิปหน้าจะยิงเจ็ดสิบเมตรทำกลุ่มกระสุนแล้วก็ต่อด้วยร้อยเมตรนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ